รู้มาจากไหนครับ
เทียบเลยวะ
รู้มาจากไหนครับรู้สึกไงครับ โอ้ไม่ไม่ใช่ไงเลย รู้สึกไงครับการกลับมาซ้อมบอลครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ
หลังจากที่ลีกของเราปิดฤดูกาลไปมาสองปีครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมีอีกนะครับ
<laughs>
ก็ดีใจครับที่เห็นทุกคนออกกำลังกาย
นะครับผม
เลิกกินท่อมนะครับ แล้วมาวิ่ง
เออสุดยอดครับ <laughs> นี่ครับ พบกับมือน้ำบ้านจิงแดงนะครับเขาพันตัวเองจากมือน้ำมาเป็นผู้รักษาประตูครับสยามครับ อดีตเคยรุ่งสมัยประถมศึกษาครับเขาเป็นแชมป์กีฬากลุ่มมาแล้วครับ รู้สึกไงครับท่านสยามครับ
อะไร
กีฬากลุ่มรู้กี่ปีสามสิบปีแล้วนะ
มันใส่อีก
<laughs> นี่ครับเฮียโกเราก็ครับอยู่ทุกสถานที่ครับออกกำลังกายครับ
แค่นี้ก็แยกย้ายกลับบ้านเถอะ
อ่าโอเค นี่ครับครูต้อมของเราครับ จากสมัยแต่ก่อนโด่งดังที่สิรินธรนะครับเป็นดาวรุ่งครับสมัยนี้ครับนี่ครับ
นี่ครับ
พันอย่างกับมัมมี่ครับตัวนี้
จะรุยเลย
อ่าขอเพื่อนๆทางเพจของเราครับแสดงความยินดีกับ พ่อลูกอ่อนนะครับเขาบอกว่าเขาอยากอยากได้เมื่อไหร่เขาเอาเมื่อนั้นครับลูกครับ
ครับผมครับผมยังไงก็ได้ครับ
เขายังไม่อยากโชว์แต่วันนี้เขาดีใจกับเขาด้วยครับ
เออผมอยากโชว์ศักยภาพเลย
เราเราวุฒิวางคนนะมั้ง เราไม่บอกเรา
นี่ครับตำนานผู้นำจิตวิญญาณเยาวชนคนใหม่ครับ
สวัสดีครับผมเอกพลสุขไกรนะครับฝากบอกถึงอีกเก้าหมู่บ้านที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องสมัครก็ได้ครับยังไงก็ไม่ได้แชมป์ครับ
นะฮะ เพราะว่านะครับ
หมู่หนึ่งครับ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
โนนมันโนหนึ่งอะครับ
โอ้ยพบกับเทรนเนอร์เล็กซันโดครับเทรนรู้สึกไงครับ
เติมครับ
เออเนี่ย บรรยากาศการอ่า เขาเรียกนะบรรยากาศการเรียกตัวกลับมาซ้อมที่สโมสรอ่าจิงเด็ก เอฟ ซี ของเราครับ นี่ครับโอ้โหบรรยากาศคลึกครื้นมากครับตอนนี้นักเตะรวมตัวกันครบทุกคนแล้วครับตอนนี้ ใช้เวลาเก็บตัวประมาณเดือนครึ่งครับ นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศ ดูทักษะครับดูทักษะแต่ละคนนะฮะ การวางบอลครับ ถ้าลิเวอร์พูลสนใจก็สามารถดึงตัวไปช่วยทีมได้ครับช่วงนี้วิกฤตครับ โอ้โห เทรนเนอร์อเล็กซานเดอร์ครับโอ้โหสายเติมของเรา
เช็ดซักแม่อะไร จากเชี่ยว
ยิ่งไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
นี่มันกัดบอลใส่ไปเดิมเองโบนะไหม คือแต่เชี่ยว
โอ้สูงนะสูงนะ
ไปที่วะ บัตรบอลเอปรับหน่วยพยาบาลเดืออยู่กับอยู่กันเช้าห้องปรับปังกันเช้า มาแล้วเย็นดี
โอ้โหเปิดมาลูกนี้ครับใครครับโอ้เทนโอ้โหเทน โอ้โหสายเติมครับ ว้า ปากของเทเฮ้ยนี่ปากของเทเฮ้ยนี่ โอ้โห
เจ๊เจ๊บอลเจ็บหลังสะ
อบตครั้งนี้ใครของขาดติดต่อเทนของเรามาได้ฮะ มีให้มีเติมให้ตลอดฮะ เอาครับได้ได้เวลาแบ่งทีมแล้ว